สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับอินเดอร์อีกหนึ่งคลิปค่ะ จากรายการดูเป็นมิตรนะคะ
ดูเป็นมิตร
ของคุณเชอรี่เข็มอัปสรนะคะ ไปค่ะ
ดูเป็นมิตร
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ไม่พูดพร่ำทำเพลงจะดูแล้ว
อืม
ซึ่งแขกรับเชิญก็คือ นี่
ถูกต้อง
หลิงออม ออมหลิง
ออมหลิงค่ะลุคนี้วันนี้ออมหลิง
ค่ะ อืม เนี่ยเราอยากเล่นอันเนี้ย
คือ
มันน่าสนุกดีนะ
มันมันเราไม่เคย
ตักรถแมคโครอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่ไหวเหมือนกัน
มันน่าจะขับยากอยู่เนาะเพราะว่า
อืม
อย่างนี้ก็ได้เหรอ ได้สองคะแนน
มาริโอคาร์ท
อืม อืม น่าสนุกดีนะ
เราอยากเรียนนี้
เหรอ เหมือนคลายเครียดนะเนี่ยมันจะคลายเครียดนะเออ
มันคลายเครียด นึกถึงหน้าใครสักคนอะไรเงี้ยเออ
โอ้ย
ห้าบวกสี่บวกสามบวกเจ็ด
อันนี้เราเล่นไม่ได้
ใช่ แบบคิดไม่ทันจริงเรื่องเลขอะไรเงี้ย
เดียวนะ
จริง ต้องแบบนึกก่อนอะ
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเชอรี่อีกแล้วนะคะ ในรายการดูเป็นมิตรทางช่อง Little Miss Green นะคะ
ค่ะ
ดู
รายการที่มีปีละหนึ่ง
ดูเป็นมิตร
อี พีค่ะ
เข้าใจคิดชื่อนะ
อืม
อันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเชอรี่อยู่ที่ Player Box นะคะสยาม Discovery ค่ะที่นี่นะคะเป็น
หนูอยากไปเล่นนะคะ หนูอยากเล่น
สนามโกคาร์ทรถไฟฟ้าในร่มแห่งแรกในประเทศไทยเลย
ที่ไหนนะพี่สยามเหรอ
อืม
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะชวนใครไปไม่ได้เลยนะคะ
<coughs>
นอกจากน้องสาวที่น่ารักทั้งสองคนนะคะลิงออนค่ะ
มาแล้วจ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เย่
ขาดใครไปคนหนึ่งไหมคะ
คุณคุณนะคะแบบ
ขาดใครไปไหมคะ
อืม
แบบผมบ๊อบบ๊อบอะไรอย่างเงี้ยให้ทายนะคะว่าผมบ๊อบของเราจะเป็นใคร
เอ
อืม
อช่วงนี้ทำงานหนักไปบ้างไหมคะ
ทำงานแทบทุกวันค่ะ
โนเคยลองมาเล่นเกมอะไรแบบนี้ไหมคะ
ตอนเด็กๆชอบเล่นเด็กแบบเด็กมากเลยอ่ะ
หรอ
เออจริงๆออมอาจจะเป็นคนที่มีน้องชาย แล้วทีเนี้ยการเล่นอะไรแบบเนี้ยก็จะได้ได้เล่นอยู่บ้างพอมีโอกาสได้มาก็ดีใจ
อืม
แล้วคิดว่าวันนี้ถ้าเราแข่งกันใครจะเก่งกว่ากันโฮ่โฮ่
อันเนี้ยตลก
รู้ว่าวันนี้หลิงมาซ่อมเครื่อง ไม่เป็นไรแต่แต่ยังไงก็ตามวันนี้เราต้องแข่งขันกันแบบตัดพี่ตัดน้องเลยนะ
ได้ค่ะ
โอเค
อืม
ขอถามนิดนึงเรื่องของขวัญที่ซื้อให้น้องๆทำไมถึงเลือกซื้ออาบูให้
อ่ะ อ่า อาบูชิเก
อาบู
น
อาชิเก้น
จริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะคือก็เก็บข้อมูลมาเรื่อยๆแหละว่าเออทำไงจะให้อะไรน้องดีเพราะน้องก็ดูแบบว่ามีทุกอย่างแล้วเออก็เลยแบบอยากให้อะไรที่มีคุณค่าทางจิตใจบ้าง
อืม
ก็เลยแบบรู้ว่าน้องอะอยากได้
อืม
น้องนกตัวหนึ่ง เออก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อ
อืม น่า
อ๋อ
ให้
รักเนาะ
ตอนแรกได้ยินว่าแม่ไม่ให้เลี้ยง
ใช่
แม่ไม่ให้
แต่พอพี่หลิงซื้อให้ปุ๊บก็เลย
ก็ต้องจับยอม
แม่ไม่มีทางเลือก
แม่ไม่มีทางเลือก
ทุกวันนี้แม่ก็คือแบบ
แล้ว เฮ้ยนกนอนได้ด้วยเหมือนคนมากเหมือนนกอะไรนะ
ใช่
เลยแม่หลงแม่หลง
แม่แม่บอกแม่บอกถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าไป
ได้ค่ะ
อืม
ที่เล่นเยอะเหมือนกันเนาะ
เกมแรกที่เราจะเล่นก็คือนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าต้องบอกว่าเชอรี่ยังไม่รู้กติกาเลยโปรดิวเซอร์ไม่ยอมบอกเขาบอกว่าเพื่อความแฟร์ของทุกคนนะคะ เรามาฟังกติกาพร้อมกัน
เกมกังฟูบ็อกเซอร์แข่งกันทีละทีมช่วยกันต่อยสีฟ้าภายในหนึ่งนาทีให้ได้คะแนนมากที่สุดหลิงออมหนึ่งทีม
อือหือ
อ้าว
อ้าวแล้วแสดงว่า
เชอรี่ไม่มีทีม
พี่เชอรี่
อืม
เสียใจด้วยจริงๆนะคะพี่เชอรี่
นี่
ยังไงเล่นเฉยๆมันไม่สนุก
ต้อง
มันต้องมีบทลงโทษใครแพ้แล้วทำอะไร
โอ้
อืม
ต้อง
สควอตเหรอ
โอ้โห
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
<laughs>
ใครแพ้โดนจุ๊บเหม่งสมมติหลิงออมแพ้ฝ่ายพวกพี่จะเป็นคนทาปากให้พวกยูแล้วผัดกันจุ๊บเหม่งจบเกมเดินตรงนี้รอบนึงเราก็กลับมา
ศึกศักดิ์ศรีนี้ยิ่งใหญ่นะ
เราอยู่ได้ที่ตรงนี้ด้วย โอเคปะ
ใครใครจะเล่นทีมแรก
เป่ายิงฉุบ
หนึ่งสองสามปุ๊บเป่ายิงฉุบ
เปล่าทีหลังนะเมื่อกี้ คุณเห็นไหม
เลือกได้คนชนะเลือกได้ว่าใครเล่นก่อน
ตลกอ่ะ
หลิงออมเล่นก่อน
ได้
เราจะได้ดูคะแนนไง
โอเคเตรียมตัว
อันนี้น่าจะคลายเครียดดีอ่ะ
อืม น่าหนุกมากเลย
อืม
สิบวิสิบวิ หมดเวลา
สองร้อยแปดสองร้อยแปดสิบห้าคะแนน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเตะเตะเตะ
ไป
นี่
เออเขาใช้สองมือเมื่อกี้
เดี๋ยว
เอาหนี
เตะแล้ว
เฮ้ย
ชนะแล้วปะ
นี่
ชนะแล้วปะ
อีกหนึ่งจะชนะแล้วเร็วสามวิ
นี่
ชนะแล้ว
หนึ่งเกมถ้าชนะได้ห้าคะแนนสะสมไปเรื่อย
โอเคเราได้ห้าคะแนนแล้วบิว
สุดยอด
อือหือ
น่าเล่นนะ
อันนี้เป็นเกมตัก
อืม
ๆเกมรถตักทราย
ทราย ตักทราย
แข่งพร้อมกันแต่ละทีมต้องตักทรายให้เกินห่วงยางครบสองห่วงชนะแต่นี่เป็นไงมั่นใจไหม
รถแมคโคร
โอเคนะบิวบอกว่าห้ามแพ้อะ
มั่นใจไหม
ดูจากคุณมั่นใจแน่นอนฮะ
อืม
เขาเป็นกล้ามตลอดเนาะ
อืม
มั่นใจไหม
แต่ก่อนพ่อ ฝึกให้ขับรถตักทราย
อุ๊ยคุณดิวได้แล้วหนึ่ง
อุ้ย
นี่เลย
อยากเล่น
มันเลยอ่ะ
อยากเล่นอ่ะ มันต้องเท
<laughs> มันเลยอ่ะ
แบบห้ามจุ่มเข้าไปปะ
เจ๊ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ทำไมมันไม่ลงอ่ะ ฉันตักไม่ถึงทรายเลยอ่ะ
เทอมตลกมากเลย
ดิวมีแววสุดเลยนะคุณดิวแบบปูนแล้วนะ
อืม
เออใช่
เชอรี่ล่ะ
คุณดิวน่าจะชนะนะ
ใช่
คุณดิวตั้งใจมาก
ของคุณดิวได้แล้วคุณดิวได้แล้วเหลือเชอรี่ก็จะชนะ
เออ
พี่โกงปะ
<laughs>
โอ้ยคุณดิวเก่งเอาอีก
เฮ้ ยพี่ดิวเก่งอ่ะ
ได้แล้วเต็มยังถือว่าเต็มยัง
ออมช่วยด้วย
มันเอาพี่เขียวพายมาแล้ว ลิลิต้องทำได้นะ
เออ เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เอาให้เต็มด้วย
ช่วยกันนะ
เออชนะแน่อันนี้เอาให้ลงดิเอาให้ลง
เดี๋ยวมาขุดฟังเราดิ
โอ้ย
หลิงออมชนะหลิงออมชนะ
โอ้ยตลกอ่ะ
เออเอา
มันบังคับยากอ่ะมันบังคับ
<laughs>
เนาะ
ยากคือมันแบบมันงงอ่ะ
มัน
ด้านซ้ายกับด้านขวามันได้แล้วมันไม่ได้อ่ะ
มันเหมือนมันเหมือนตัวเองมันงง ใช่เหมือนแบบว่าไอ้ไอ้ยังไงนะ
เออเออใช่ใช่
ยังไงนะแล้วก็ยังไงต่อ
ห้าคะแนนเท่ากัน
อือหือ
ห้าคะแนนเท่ากันค่ะ
อ๋ออ๋อต้องต้องนับคะแนนก่อนโอเค
เกมสุดท้ายใช่ไหม
เกมละห้าคะแนน
ค่ะ
อันนี้หาสมบัติปะ
อืม
แข่งไปสองเกมเราเสมอกันอยู่ตอนนี้ห้าห้า
อืมเกมนี้เมื่อยแขนนะ
อืม
เหลือเกมต่อไปไม่ต้องเดาเลย
เราชอบเล่นตอนไปห้างเลยอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ
เพราะตอน
ใช่ชุดบัสสนุกนะคุณลอง
กติกาทั้งสองทีมแข่งพร้อม
เราไม่ชอบเลยอ่ะ
มันมันสนุกดีนะ
กันหกสิบวินาทีใครได้สกอร์สูงสุดเอาไปเลยห้าคะแนนได้เอาเชอรี่ชูต้นเดียว
ไป เดี๋ยว
อืม
อ้าว
อ่ะไปเลยไปเลย
อืม
หน้าตาจริงจังมาก
หลิงออมยี่สิบรีดิวสิบสอง
<laughs>
สี่สิบสองกับสามสิบหกหนึ่งวิหมดเวลา
โอ้ย
แพ้อะ
สิบคะแนนต่อห้า
อลิงเอาชนะนะ
เกมต่อไปเกมอะไรโกคาร์ทหรอเกมต่อไปอันนี้เป็นมาริโอโกคาร์ทเล่นกับจอแล้วก็เล่นพร้อมกัน
อืม โอ้ยดีอ่ะ
รายการนี้ดีเนาะถ้าเป็นเราเราเป็นศิลปินเราก็อยากไปนะ
อืม
ใครเครียดนะ
<laughs>
เริ่มแล้วสอง
เนี่ยเราชอบเกมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ๋อ
ตกทะเล
มันบังคับยากอ่ะมัน
อืม
จริงจังมาก อุ้ยเราเห็นรองเท้าพี่หลิงแล้วอยากได้มากเลยอะ
เฮ้ย
คุณเห็นปะ
คุณดิวที่หนึ่งจ้ะ
เห็นแล้ว
สวยมากเลยอ่ะ
แต่เชอรี่ที่สี่อยู่ คุณดิวแบกทีมอยู่คุณดิวแบกทีมอยู่
คนอื่นเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย ไปต่อไปต่อมีเด็ดโดนไหม นี่รอบสามแล้วรอบสามแล้ว
เชอรี่มาเล่นกับเราเนาะ
พี่ดิวรามอมา
เดี๋ยวมันเอาจอยออกมาได้ด้วยเหรอ
<laughs> ดีวะ
เขาดูชิลมากเลยนะคุณดิวอะ
โดนแน่ใครอยู่ข้างหน้าโดนแน่โดนแน่ เจ๊อะไรอยู่ข้างหน้า อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เจ๊ดิ
เย้
เจ๊เหรอเฮ้ยพี่ดิวชนะเหรอ
ที่หนึ่งชนะไงที่หนึ่งของทีม
ชนะได้ไหมคะตอนนี้เสมอแล้วนะคะ
ตัดสินค่ะ
เกมสุดท้าย
เหลือแค่เกมสุดท้ายตัดสิน เกมสุดท้ายโกคาร์ดใช่ไหม
ใช่
โกคาร์ด
ใช่
รถบัมป์เหรอ
อืม
อ๋อไม่ใช่
อันนี้อยู่
น่าจะอันนี้
อันนี้มีเกมขอแทรกมาเกมหนึ่งเพราะว่ามีคนกลัวแพ้เราก็คิดว่าเกมนี้ตัวเองจะชนะ
อืม
เขาได้ที่สี่พันสี่เอาไงจะเล่นหรือไม่เล่นเล่นโอเค เราก็เลยจะเล่นเกมนี้เกมหนึ่งนะคะน้องไปไหน
ออกไปปีนผา
เอ้า
เออเลิศอะมีอย่างงี้ด้วยอะ
ลองสู้เขา
เอ้ยเลิศอะอยากเล่นอันนี้อะ
เออโอ้ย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 
ไม่แรง เราไม่ตัวไม่มีแรง
ชวนนะ
ตลกอ่ะ
ไม่มีแรงต้องไปสู้กับต่อ ดิวเราบอกว่าไม่มีแรง พี่ดิวขอแทรกแทรกเกมนี้เพราะว่าพี่ดิวเชื่อว่าพี่ดิวจะชนะคะแนนก็คือจะมาจากของที่สูงสุดของแต่ละคนมาบวกกัน
อ๋อบวกกันโอเค
เรายิ่งฉุบนะคะตัดสินใจใครแพ้เล่นก่อนโอเค
เป่ายิ่งฉุบเป่ายิ่งฉุบ
อืม
อืม
โอ้
อืม
สามพันเจ็ด
ไม่ได้แล้วสามพันเจ็ดนะคะทุกคนคนนี้โหดคนนี้โหด
เราว่าน่าจะเยอะกว่านะ
อืม
โอ้
โถ
โอ้ โห
สุดยอด
อืม
เล่นอย่าไปยอม ไม่ได้กี่โมง
สี่พัน
อืม โอ้โห
แมนมากครับพี่ สามพันแพ้จริงด้วย
ทีมชนะได้ห้าคะแนน
เอ้า
เป็นพิเศษไงพิเศษ
เออ
เนี่ยอยากเล่นอย่างนี้
อืมอืม
ยังไม่เคยเล่นเลยคุณเคยเล่นยัง
เกมสุดท้ายแล้
เคยเล่นแต่รถบัมนั่นแหละ
ว
อืม
<laughs> แต่อย่างเงี้ยยังยัง
แต่ก่อนที่จะเริ่มเล่นอยากพูดให้ฟังนิดนึงก่อนเลยเรื่องว่าพลังงานไฟฟ้าโดยมากอะปกติมันมาจากถ่านหินแล้วก็ก๊าซธรรมชาติใช่ไหมซึ่งอันนี้มันจะปล่อยแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าก๊าซเรือนกระจกอะออกสู่ชั้น
อืม
บรรยากาศมากแล้วก็ทำให้มีผลต่อแบบโลกร้อนอะไรต่างๆซึ่งการใช้พลังงานทางเลือกหรือพลังงานสะอาดเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยได้นะเราพูดถึงเรื่อง
เดี๋ยวเขาเป็นรายการแบบ อันนี้เหรอรักโลกปะ
อุตสาหกรรมที่ไม่ว่าจะเป็นการผลิต
อืมอืมใช่เพราะว่า
เป็นสีเขียว
ไฟฟ้าหรือว่าการใช้
คุณเชอรี่เขาเป็นแนวนี้ไง
อ๋อ
ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันเรียกว่าเป็นส่วนใหญ่
ดีนะ
แบบประมาณสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ของอุตสาหกรรมต่างๆเลยในการที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกในขณะที่พลังงานสะอาดมันยังผลิตได้ไม่เยอะมากแบบแหล่งพลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์อะไรเงี้ยนะ
อืม
มันผลิตได้แค่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราจะช่วยได้กันตอนนี้ระหว่างช่วงที่มันจะเปลี่ยนผ่านจากพลังงานถ่านหินหรือก๊าซธรรมชาติเนี่ยไปสู่พลังงานสะอาดเราก็ต้องใช้ไฟฟ้าอย่างมีคุณค่าช่วยกันประหยัดพลังงานอะไรสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยได้นะคะ อย่าเห็นว่าเราเป็นคนตัวเล็กๆเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคนตัวเล็กๆนี่แหละที่จะช่วยกันทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้น
เริ่มจากนิดๆหน่อยๆก่อน
เออ
แล้วก็มารวมกันก็จะเป็นแบบเออทั้งหมด
อืม
ใช่
จบที่เราเบาที่สุดจบที่เราเบาที่สุด
<laughs> ถูกคำนี้แหละถูกต้อง
เราไปอีกคนหายไปไหนนี่ มานี่ก่อนแล้วเร็วเดี๋ยวมานะแป๊บนึงนะ
ตามตลอดเลย
เป็นการถ่ายรายการที่ต้องตามคนแบบเลยฉันจะถามถึงเรื่องว่าเออตอนที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมีเรื่องอะไรแบบสนุกสนุกประทับใจเล่าให้ฟังบ้างไหม
คือมันจะมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่ง ที่ออมอ่ะ ถ่ายคลิปพี่หลิงคลิปพี่หลิงบนรถแล้วออมบอกคนในอินเทอร์เน็ตว่าเดี๋ยวออมจะมาโพสต์มีคลิปนึงอยากแชร์มากแล้วออมก็ไม่แชร์สักที
อ๋อ
แบบจะเป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ที่เราไปดูดูไฟอ่ะ
อ๋อ
บนรถ
บน
แล้วหลิงหลิงก็ตื่นเต้นกับไฟมากเลยแบบอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกออมออมจะไม่ให้ใครรู้ว่าเราอ่ะเออมันคือคลิปอะไรออมไม่บอก
ใช่ ค่ะ ที่เราไม่เห็นไฟสักทีอะเหรอ
ออมหลิงมากเลยอะ
ยังไม่ได้โพสต์พี่ดิวอ่ะสนุกไหม
<laughs>
สนุก
ออมหลิงอะคุณ
มาเที่ยวกับพี่เชอรี่ด้วย
อืม
จริงเหรอ
จริง อยากให้ไปอีกไหม
โอ้ ถ้าไปได้จะพยายามไป
อันนี้ดิวลี่ปะคะ
อยากอยากให้มาเย
รีดิวรีดิ
<laughs>
อะนะเพราะพี่เชอรี่ก็จะแบบมีอาหารอร่อยอร่อย
วอ่า
อ๋อ
เลือกให้เรากินตลอด
แล้วถามว่าเคยมีงอนกันบ้างไหม
ไม่ไม่งอนค่ะ
รีวิวงอนกันบ้างไหม
เออรีดิวนี่ไง
ไม่เคย และสองคนใครดื้อกว่ากัน
แล้วหลิงมาหลิงงอนเหรอ
ไม่งอนนะ
ไม่หลิงไม่ก็ไม่ได้งอนเฉยๆเอ็นดูน่ารักอะไรหลิงอะไรนะใครขี้ดื้อ
ใครดื้อใครดื้อกว่ากัน
ดูก็รู้แล้วค่ะ หนูเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
เลยมาทำไมฉันต้องอยู่ในนี้แข่งกันแล้ว
ใช่แล้วเล่นเกมแล้ว
ฟังฟังอันนี้เกมสุดท้ายเกมสุดท้าย
ขับโกคาร์ทเข้ามาที่จุดนี้เนี่ย ทีมตัวเองจะเป็นคนบอกโจทย์คนขับ
ทำไม่ได้อะ
ตอบให้ถูกถึงจะขับออกไปได้ มีสองคำถาม ใครทำเวลาได้ดีที่สุดของทีมชนะ
โอ้ เจ็ดบวกสามลบสี่บวกเก้าครับห้า หนึ่งห้าสิบห้า
ยากอ่ะ
โอ้
คิดไม่ทันเลย
ไปเลยไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้
จังหวัดที่ชอช้างสามจังหวัด
ชลบุรีเชียงใหม่เชียงราย
ไปเลย
โอ้โห
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย เออได้อยู่นะ
แล้วคือไปนะหนึ่งสองสามไป มาแล้วมาแล้ว
อยากเล่นอ่ะ
อืม
เก้าบวกสี่บวกสามบวกเจ็ดเก้าเก้าไปเลย
แต่เท่าไหร่นะ
เดียวนะ
ใช่เหรอ
เก้านี่ไงเจ็ดอ๋อรู้อ๋อรู้
ใช่เหรอ โอ้โหต่อไป ไม่ใช่
โอ้ยชีวิต
ห้าบวกสี่ลบสามบวกเจ็ดเก้าเก้าเก้าลบสามเหลือหกหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามไป
พูดไปสองเลย
น่าสนุกอ่ะ
จังหวัดจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยนอนสามจังหวัด นครนายกนครศรีธรรมราชนครสวรรค์
เดี๋ยว
ไม่ได้ยินนะ
แพ้นะเนี่ย
อืม
แพ้
หนึ่ง สองสาม
อันนี้เป็นคนเหรอ
อืม เป็นคนขับ ใช่ไหม
น่าจะ
สิบลบหกบวกแปดลบเจ็ดสิบลบหกลบสี่เท่าไหร่คะ
ถูกต้องไป
ทำไมเขายังดูสวยอยู่เลย
อืมสวยมากเลย
พี่พนุโลก
<laughs>
เขายังดูเป็นเด็กอยู่เลยเนาะ
อืม
เราอยากอายุเยอะแล้วยังเป็นแบบเขามั้ง
อืม
หนึ่งจุดสองชนะหลิง ออมออมต้องชนะเพื่อทีมนะนี้
ชนะจ้า
ออมต้องชนะแล้วนะ
อ๋อ
อืม
ว่าถ้าน้องออมเร็วกว่าพี่น้องออมก็ชนะไปเลยใช่ป่ะ
อ่านี่มันเร็วที่สุด
ไม่ได้ไว้เวลาอ๋อเหรอ
<laughs>
เขาเลยเร็วที่เร็วที่สุด
<laughs> กดดัน
ถ้าพร้อมแล้วนับสามนะหนึ่ง สอง สาม
เหยียบก่อนเลยอะ
โอ้โห
อะไรอ่ะเก้าลบห้าเก้าลบห้าหกสี่สี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสองสองลบสาม
แวนมาก
โอ้โห
เหลือเก้าเก้า
แบบว่า เข้าโค้งแบบโอ๊ย อะไรเนี่ย
แวนเวอร์
<laughs>
ขอเสือตะเกียบสอเสือ ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวไปเลยกันเลยก่อน
เอนจอยเวอร์
อ่า
อันนี้ตลกอ่ะ
โอ้โห
โอ้ สุดยอด
โอ้โห
สุดยอด
สีแดง
ผู้ชนะก็คือ
เย้
ชนะไปเลย
สุดยอด
มีผู้ขอโทษยังไงนะ
ไวมาก
ใครแพ้โดนจุ๊บเหม็ง
อืม
จำไม่ได้ละ
ดิวลี่มาแล้วค่ะดิวลี่รีดิว
เชอรี่กับพี่ดิวจุกหน้าผากแล้วก็เดินด้วยกันมาก
โอ้ย
รีดิวอะ
เขากำลังดิวกัน
พี่ดิวบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ทีมนี้แพ้ด้วย
คนเลยได้ไหม
ไม่มีท้าอะไรกัน
เดี๋ยวนะ
เขาก็อยากเขาก็อยากเห็นไง
เดี๋ยวนะ
เขาทำเพื่อสาววายนะ
คุณมันตลกอ่ะ
อืม
เห็นไหม
ยังไงสรุปคือยังไง
รีดิวลี่มาแล้วค่ะรีดิวมาแล้วค่ะ
เอา เดี๋ยวเขาแบบไม่ออกอากาศเหรอ
เอาเร็ว เอาเร็วหนึ่งสองสาม
โอ้ยตาย
โอ้ยจะบ้า จะลาแม่
แล้วเราสิงเกมของนะเราชนะ
ขำนะ
เออ
เราเนี่ย
<laughs>
เออ
โดนทำโดนอยู่ดีเออ
สรุปก็โดนอยู่ดี
โหตาย
ถามถึงเรื่องละครนิดนึงใกล้จะ on แล้ว
แล้วก็คือ ไม่หายด้วย
คุณตลกอ่ะ
ละคร ซีรีส์เพียงเธอนะคะจะ on air วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะที่ช่องสามค่ะ
เป็นการทำโทษที่น่ารักนะ
ใช่
พูดถึงตัวละครหน่อยค่ะเล่นเป็นอะไร
ใกล้แล้วนะคะเพียงเธอ
ค่ะ วันนี้ teaser ออกมาแบบ
ความ นะคะแล้วก็เป็นตะวัน
ใช่
น่ารักมาก
ช่ำๆเลยเนาะ
เขาใส่ชุดนักเรียนกันด้วย
ใช่
ดาราสาวสุดฮอตในเมืองไทยค่ะ ใช่ค่ะส่วนดาราสาวไอดอลสาวสุดฮอตของประเทศไทยนะคะก็
เหมือนเขาเจอกันมาตั้งแต่เด็กๆหรอ
เนาะ
คือ
เนาะน่าจะเป็นแนวนั้นไหม
จาก teaser
เออ
รับบทเป็นไอร่าโอเคนะคะเขาก็จะเป็นไอดอลแล้วก็ เหมือนตอนเด็กๆรู้จักกับพี่ตะวันแล้วก็มีเรื่องราวที่ทำให้ต้องห่างกันแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งทีนี้เนี่ยกลับมาใน
อืม
สถานะที่ต่างออกไปก็จะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตาม
อุ้ย
อื
นะคะในซีรีส์เพียงเธอ
ม
ก็แบบกลับมาเจอกันในฐานะที่ต่างกัน
อืมอืม
อ่าโอเค
ใช่ค่ะทุกวันศุกร์นะคะเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ
ใกล้แล้ว
วิอยากดูแล้วว่า
อาทิตย์ไหนนะอาทิตย์ไหนนะ
วันที่สิบสี่เอ้ยไม่ใช่วันที่สิบแปดเนาะ
นี้นะคะ Player Box ชั้น
ใช่
อีกสองอาทิตย์เหรอ
สี่สยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ
โดยประมาณ
แล้วก็จะมาติดตามชม
อืมประมาณนั้น
episode ใหม่ของดูเป็นมิตรได้เมื่อไหร่ก็ต้องติดตามนะคะ
<coughs>
<laughs> อุ้ยตลกอ่ะ
ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะแล้วก็ถ้าสปอนเซอร์จะเข้ารายการหน้าที่เราจะทำนะคะก็เข้าได้เลยเราจะได้ทำ
อืม
episode ต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งเต็มด้วยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย
บ๊ายบายขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะรอติดตามชม
้
อี พี หน้านะคะ
เราต้องแข่งกับเรานะนิวเราแข่ง
ไม่ใช่เราอะทีมเดียวกัน
เราแข่งกับ นะ
แก ไม่ใช่ เขาแบ่งเป็นทีมอ่ะเร็วเร็วเร็วไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ทีมไม่โกงด้วยไม่โกงไม่โกงไม่โกง
<laughs>
จบแล้วเออ
โอ้ยค่ะ จบแล้วค่ะ
น่ารักนะ
เฮฮาเลยทีเดียว
เป็นแบบว่ามาเล่นเกมเนาะสนุกสนุก
อืม แล้วก็สอดแทรก เนาะการใช้พลังงาน
ใช่ ใช่แล้วก
อย่างมีคุณค่า
็ อ่า มาแล้วนะคะเพียงเธอตัวอย่าง
ใช่จ้า
ก็ใครยังไม่ดูไปดูนะคะช่องสามวันศุกร์ใกล้แล้ว
ค่ะ ใช่วันที่สิบแปดกรกฎาคม
ใช่แล้วก็จะรีวิ react ไหมคะถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์
รีสิคะ <laughs> ใช่อาจจะไลฟ์วันที่
ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์ก็จะรีนะ
on air คืนแรกเนาะ
ใช่ ก็ถ้าเราว่างกัน
ทาง ตอตอนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ว่างก็ดูดูย้อนหลังอะไรอย่างงี้
ได้ค่ะ
โอเคค่ะอินเดอร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ <laughs>
subscribe แล้วก็กดติดตามอินเดอร์ของเราด้วยค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ